สวัสดีครับ สวัสดีครับผมกลับมาพบกับผมครับเกษตรหรรษาไร่สีทองผมสันติภาพนะครับผม วันนี้นะครับเป็น EP พิเศษเลยนะพิเศษนะครับ สำหรับผู้ปลูกมะละกอมือใหม่ นะครับ ผู้ที่ปลูกมะละกอมือใหม่ หรือไม่เคยมีประสบการณ์ในการปลูกมะละกอจงฟังและดูคลิปวิดีโอนี้ให้เข้าใจนะครับ ว่าสิ่งที่คุณกำลังจะทำอยู่นะครับ มันอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณล้มเหลวในการปลูกมะละกอก็ได้นะครับผม จะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยสำหรับผู้ปลูกมือใหม่นะมือใหม่ ก่อนอื่นนะครับ ก็เดี๋ยวมาดู แปลงมะละกอก่อน ผมจะมีเซอร์ไพรส์อะไรให้ดูบางอย่าง นี่นะครับ คือแปลงมะละกอ แปลงนี้นะครับ เก็บผลผลิตออกไปแล้ว ตั้งแต่ข้างล่างเนาะแล้วบอกว่าแปลงนี้นะครับ เก็บผลผลิตจนหลุดทุนแล้ว นะหมายถึงหลุดทุนก็คือเก็บผลผลิตมาประมาณ4 กับ 5 แสนบาทแล้ว และที่เซอร์ไพรส์กว่านั้นก็คืออะไรรู้ไหมครับ ตอนนี้ผลผลิตก็ยังเต็มต้นอยู่ ไม่มีทีท่าว่าจะหมด นะครับ เก็บไปก็ไม่มีทีท่าว่าจะหมดเข้าใจไหม โอเค ดูนะครับ สวยๆงามๆนะ นี่ครับคือภาพของมะละกอ ที่จะทำเงินล้านให้เราจะต้องมีภาพลักษณะแบบนี้นะ pattern จะต้องเป็นแบบนี้ ภาพลักษณ์จะต้องแนวๆนี้ ไม่ใช่มีมะละกอกระท่อนกระแท่นไหม ซึ่งถ้ามีมะละกอกระท่อนกระแท่นมัน ยังไงมันก็ไม่สำเร็จหรอกนะครับ มันก็คือนับลูกเราก็รู้แล้วว่ามะละกอมันขายได้กี่บาท นะฮะประมาณนี้ มาถึง EP ของเรา โอเค มาถึง EP ของเรานะครับ EP ของเราก็คือว่า ผู้ปลูกมะละกอรายใหม่นะครับ เวลาเริ่มจะเข้าสู่วงการมะละกอนะครับ ไม่ว่าด้วยปัจจัยอะไรก็ตามนะครับ ปีนี้ราคาดีหรืออะไรก็ตามเนาะนะครับ สิ่งแรกที่เขาจะทำนะครับสำหรับมะละกอคือเขาจะหาข้อมูลเนาะ แล้วเขาจะไปเจอข้อมูลอยู่ตัวหนึ่งเขาเรียกว่ามะละกอปลูกให้ออกในช่วงแพง หมายความว่า ปลูกมะละกอแล้วขายได้แพง เฮ้ยเขาก็ไปศึกษา มันจะมีอยู่เดือนนึงนะฮะมันจะมีอยู่ประมาณ 2-3 เดือนนะฮะก็ประมาณเดือน ประมาณเดือนอะไรอะกรกฎาสิงหากันยาแนวๆนี้เขาบอกว่าช่วงนี้มะละกอจะราคาสูงใช่ไหม ทีนี้มันก็เลยต้องปลูกมะละกออยู่ในช่วงประมาณเดือนพฤศจิกาธันวาใช่ไหมฮะ หรือเขาเรียกว่าปลูกมะละกอผ่าแล้งนั่นเองนะครับ นี่แหละครับ ผู้ปลูกรายใหม่ เวลาเริ่มเข้าในวงการมะละกอมักจะชอบปลูกมะละกอผ่าแล้ง ใช่ไหมครับ ซึ่งเขาบอกว่าปลูกตอนนี้นะครับโอ้โหบางคนนะครับ เหมือน ความรักเหมือนโคถึกเลย นะครับ ผมแบบ พูดยังไงก็ไม่ฟังอยากจะปลูกผ่าแล้งให้ได้เพื่อที่จะได้ราคาสูง แต่ อยากจะให้ทุกท่านทราบอย่างหนึ่งนะครับ มันมีปัจจัย ที่ทำให้ช่วงเดือนนั้นนะฮะ ราคาสูงทุกปีนะฮะมันไม่ใช่อยู่ที่ว่าเราปลูกปุ๊บ ผ่านไป8เดือน แล้วพอไปถึงเดือน กันยาราคาสูง เฮ้ยมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะไม่งั้นเขาก็ปลูกกันทั่วประเทศแล้วใช่ไหมคนปลูกเขาก็รู้เรื่องนี้กันหมดใช่ไหมไม่งั้นเขาก็ปลูกกันทั่วประเทศแล้วนะที่ว่าปลูกมะละกอช่วง พฤศจิกาธันวาแล้วจะได้ราคาดีเขาก็ปลูกกันทั่วหมดแต่ ใน100สวนนะ ที่ปลูกในช่วงนี้นะฮะ สำเร็จผมบอกให้เลยไม่ถึง10สวน เชื่อไหม นี่แหละเลยยังคงเป็น challenge ท้าทายให้ผู้ร่วม ผู้ปลูกมะละกอรายใหม่ได้เข้ามาร่วมสนุกกันมันเลยยังเป็นท้าทายอยู่จนถึงปัจจุบันนี้นะครับปลูกมะละกอผ่าแล้ง100สวนผมบอกได้เลยไม่ถึง10สวนสำเร็จนะฮะ อยากฟังกันไหมเพราะอะไร ปัจจัยอะไร ที่ส่งผลให้มันเป็นอย่างนี้ไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยผู้ปลูกรายเก่าไม่มีความรู้เนี่ยผู้ปลูกรายใหม่บอกโอ้โหมาปุ๊บโอ้โหปลูกเดือนนี้สิจะได้แต่ราคาราคาราคา ไม่ใช่เลยนะไม่ใช่เลยเราไม่ได้วัดกันที่ตรงนั้นเลยนะครับผมอยากรู้ไหมเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง ก่อนอื่นตามผมมา ดูของสวยๆงามๆก่อน เนี่ย ดูนี่ฮะ เก็บได้ทุนคืนแล้ว แล้วก็ยังดกขนาดนี้ เนี่ยมะละกอจำไว้อย่างหนึ่งนะครับผมจะนำบอกเสมอเลยกับลูกสวนจะถูกจะแพงให้เก็บได้เยอะไว้ก่อน เรามีผลผลิตเยอะ ยังไงก็ได้ตังค์เยอะนะฮะ ราคาไม่ใช่คำตอบซะทุกอย่างนะผมจะบอกให้ถึงราคาโลละ100มีมะละกออยู่2กิโลมันก็ได้กี่บาทเชียวใช่ไหมล่ะ โอเค ทีนี้มาดู ปัจจัยที่จะทำให้มะละกอนะครับ ออกในช่วงแพงหรือมีผลผลิตขายในช่วงแพงเพราะอะไรรู้ไหมครับก็คือว่า เขาจะต้องออกดอกในเดือนมีนาเมษาหรือหน้าร้อนเท่านั้นแล้วนับไปอีก4เดือนมันก็จะเข้าเดือนสิงหาหรือกันยามันก็ผลผลิตก็คือจะพร้อมขายใช่ไหมครับแต่การที่จะทำให้มะละกอออกดอกได้ในช่วงเดือน มีนาเมษาเนี่ยมันยากมากๆเลยนะมากแบบมากๆเลยนะครับ และไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำได้บางคนยอมแพ้บางคนทำมาทั้งชีวิตก็ทำไม่ได้ คนที่ทำได้นะครับ ง่ายๆเลยมันอยู่ที่ภูมิประเทศนะฮะ ผมบอกให้เลยว่ามันมีพื้นที่ในประเทศไทยที่ทำได้มันมีไม่ค่อยกี่พื้นที่หรอกนะไม่งั้นถ้าเราไปทำที่อื่นนะเราต้องสู้เยอะมากทำระบบระบายอากาศแบบเสกหมอกเสกทุกอย่างมันยากมากเลยนะครับ จังหวัดที่เขาทำได้คือจังหวัดจันทบุรีนะเพราะว่าพื้นที่จังหวัดเขามันไม่ร้อน สภาวะมันเอื้ออำนวยเข้าใจไหม เขาโอเคอะจังหวัดเขาน้ำเยอะต้นไม้ใหญ่เยอะอะไรเงี้ยมีใกล้ทะเลอีกที่หนึ่งก็แม่สอดที่ตากอย่างเงี้ยทำได้ เข้าใจไหม ที่อื่นผมไม่ค่อยเห็นนะ น่าจะเป็นภาคเหนือเลยที่หนาวๆเลยซึ่งผมก็ ก็ไม่ค่อยเห็นนะแต่ที่เห็นก็มีแค่ที่จันทร์ที่แม่สอดที่ตากแถวๆเนี้ยที่เขาทำได้เพราะว่าเขาเอื้ออำนวยนะครับภูมิประเทศเขาเอื้ออำนวยแล้วเขาทำได้แล้วมันประสบความสำเร็จ ส่วนที่อื่นนะฮะ เรียบร้อยทุกคนโอ้ต้นแคะแกนหมดไม่ไหวมันร้อนมันสู้ไม่ไหวมันจะทำให้ดอกนะ ร่วงบางแต่ถ้าบางคนมีน้ำไหวน้ำถึงใช่ไหมแต่อากาศมันร้อนเกินมันก็ดอกมันก็จะเพี้ยนกลายอยากลูกกระเทยกลายเป็นลูกตัวเมียเป็นหงิกๆเป็นมือเป็นหลายๆอย่างประมาณนี้นะมันก็เลยทำให้มะละกอในช่วงนั้นทุกปียังไงก็ราคาสูงเพราะว่าผลผลิตมันน้อย มันหายไปเยอะมากๆเลย มันหายไปเยอะมากๆนี่แหละฮะ แล้วยิ่งมือใหม่เข้าไปปลูกในช่วงนี้นะแล้วแบบ ความรู้อาจจะยังไม่ถึงไม่ถึงใช่ไหมหรืออาจจะไม่ได้เป็นลูกสวนผมอย่างเงี้ยแล้วแบบ โอกาสสำเร็จน้อยนะน้อยอย่างลูกสวนผมก็ตามนะครับผมก็จะเตือนทุกคนเลย ว่าจะปลูกช่วงนี้ใช่ไหมมันมีความเสี่ยงนะมันมีความเสี่ยงนะ มันมีความเสี่ยงนะ แต่ผมก็จะพยายามบอกให้เขาเต็มที่แต่สุดท้ายก็อยู่ที่บุญวาสนาของแต่ละคนแค่นั้นเอง <laughs> โอเคไหม พอจะเข้าใจนะครับสำหรับมือใหม่ที่จะปลูกมะละกอนะครับ อย่าปลูกมะละกอผ่าแล้งหรืออย่าปลูกมะละกอให้ออกในหน้าแพงเด็ดขาดนะครับเพราะว่ามันจะทำให้คุณขาดทุนได้ง่ายๆเลย โอเคไหม ผมจะแนะนำมือใหม่ในการปลูกมะละกอนะครับ ก็คือจะแนะนำให้ปลูกมะละกออยู่ในช่วง มะละกอฤดูหรือมะละบางคนเรียกว่ามะละกอปีอยู่ในช่วงเดือนประมาณ กุมภามีนานะครับเพราะว่าจังหวะที่เขาโตนะฮะจังหวะที่เขาโต แล้วจังหวะที่เขาออกดอกพอดี มันเข้าหน้าฝนพอดีจังหวะที่เขาโตแล้วจังหวะที่เข้าเดือนมีนาเมษาซึ่งมันร้อนมากแล้วต้นเขายังเล็กๆอยู่เขาจะไม่ค่อยรู้เรื่องต้นเขายังเล็กๆอยู่ไม่เป็นไรแค่นั้นเนี่ยเหมือนเราซื้อเวลาไปซื้อร้อนไปเลยนะครับผมแล้วมันเป็นฤดูของมะละกอพอดี ก็น่าจะแนวๆนี้นะน่าจะแนวๆนี้ สำหรับปีหน้านะครับ ลูกสวนของผมนะผมก็ยังเปิดรับเหมือนเดิมลูกสวนทั่วประเทศไทยแต่ มันเทพกว่านั้น ถ้าคุณจะทำมะละกอนะครับ ผมเปิดรับลูกสวน generation ใหม่รุ่นใหม่ด้วยเช่นถ้าคุณจะทำมะละกอมือใหม่นะคุณจะลงทุนอ่ะ 4-5 แสนนะ10 ไร่คุณไม่ต้องทำเลยคุณไม่ต้องทำ เดี๋ยวผมทำให้ เท่ไหมผมทำให้ก็ใช้ตังค์เท่ากันอะ มีอะไรก็โทรมาอยากรู้อะไรโทรมาได้เลยผมมีแปลงมะละกอขนาดใหญ่ประมาณ200 ไร่ ผมจะทำเป็นบ้านจัดสรรเลย เป็นล็อกนี้ของใครล็อกนี้ของใครล็อกนี้ของใคร พวกคุณมีหน้าที่แค่อะไรรู้ไหม มาหาผมมาถ่ายรูปมาเช็คอินมา ซื้อเหล้ามากินกับผมแค่นั้นเองแล้วก็รอรับเงินเลยแต่ผมทำให้เป็นเจนมะละกอรุ่นใหม่นะครับสนใจก็ 0988199225 โทรมานะครับผมยังไม่เปิดรับอย่างเป็นทางการนะแต่แค่ตอนนี้โหติดต่อกันเข้ามาพร้อมโอ้โหแบบเยอะมากๆเลยนะนี่ขนาดผมยังไม่เปิดรับอย่างเป็นทางการนะ แต่ผมการันตีผลผลิตอย่างนี้นะ ผมการันตีว่าผมทำแล้วได้ผลผลิตแบบเนี้ย เนี่ยครับคือเขาเรียกว่าฝีมือนะครับฝีมือผลผลิตแบบนี้เลย แต่ราคาเราก็ไปลุ้นกันที่ในช่วง ปีหน้านะครับ ว่าราคาเขาจะเป็นยังไง แต่ผมคิดว่าราคาดี ปีหน้ายังราคาดีอยู่นะครับผม และอีกปีนึงราคาจะดีมากๆนะ มะละกอไม่ใช่ว่าทุกคนจะสำเร็จ เพราะว่าปีนี้นะครับ ผู้ปลูกมะละกอนะครับ ที่เข้ามาในตลาดมะละกอนะ จากที่ผมประเมินนะ 70%อะ มือใหม่ นะครับผมมือใหม่เข้ามาเพราะอะไรรู้ไหม มือใหม่เข้ามาในตลาดเพราะว่าปีนี้มะละกอราคาดีมากมากกว่าทุกพืชเลยนะแล้วก็ด้วยความแบบ สนใจว่าพืชตัวนี้ราคามันดีเขาก็เข้ามาในตลาด นะครับฉะนั้นโอกาสสำเร็จของแต่ละคนอะน้อย เข้าใจไหมยังน้อยอยู่แล้วมือใหม่ชอบผ่าแล้งด้วย ปลูกประจำปีก็น้อยทีนี้มันจะทำให้มะละกอก็ยังคง สำเร็จน้อยอยู่ในตลาด เนี่ย นี่คือการวิเคราะห์ตลาดของผมไม่เคยพลาดนะครับปีที่แล้วผมก็วิเคราะห์ตลาดว่าเอ้ยช่วงโควิดมันเป็นช่วงปลูกมะละกอพอดีแล้วมันไม่ค่อยมีใครปลูกแน่เลยผมประเมินผมเช็คจากคนที่ขายต้นกล้า คนที่ขายต้นกล้าต่างๆอยู่ในกลุ่มอยู่ในอะไรต่างๆนะต้นกล้าเขาเหลือหมดเลย แสดงว่าผู้ปลูกมะละกอน้อยแล้วมันก็เป็นไปตามที่ผมคาดไว้ทุกอย่างเลยนะราคางามมากเลย ปีหน้าราคาคงยังตีอยู่ มะละกอยังคงเป็นพืชที่น่าลงทุน ลงทุนให้ถูกคนนะครับ ลูกสวนทั่วไปผมก็รับนะผมก็รับนะครับโทรเข้ามานะครับ 0988199225 โอเคนะครับผมขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะมีคลิปวิดีโอมาให้ดูเรื่อยๆนะเรื่อยๆนะครับแต่ขอเตือนไว้ก่อนนะครับมือใหม่อย่าปลูกผ่าแล้งเด็ดขาดนะครับถ้าคุณ ไม่ชำนาญพอเด็ดขาดเลยไม่งั้นคุณจะเสียตังค์ฟรีๆขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ